เคยไหมที่คิดว่าตัวเองเก่ง มั่นใจสุดๆ แล้วพลาดท่าให้กับคนที่ดูเหมือนจะด้อยกว่าเราเยอะ วันนี้เรามาฟังนิทานกระต่ายกับเต่า เวอร์ชั่นที่ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง กระต่ายเจ้าสำอางกับเต่าหลังหนัก เกิดท้าทายกันวิ่งแข่ง กระต่ายนะหรอ ฮึวิ่งเร็วจนแทบมองไม่ทัน ด้วยความมั่นใจเกินร้อย มันกระโดดนำลิ่ว ทิ้งเต่าไว้ข้างหลังแบบไม่เห็นฝุ่น ฮ่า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 เต่าเอ๋ย คิดหรอว่าจะชนะข้าได้ ฝันไปเถอะ วิ่งไปได้สักพัก กระต่ายก็เริ่มคิด เต่ามันคลานต้วมเตี้ยมขนาดนั้น กว่าจะตามมาทันก็อีกนาน เงียบสักหน่อยดีกว่า คิดได้ดังนั้น มันก็เอนกายลงใต้ร่มไม้ใหญ่ หลับปุ๋ยไปเลย ทีนี้มาดูเต่ากันบ้าง ถึงจะคลานช้าแต่เต่าไม่เคยหยุด คลานคลานคลานไปเรื่อยๆ อย่างไม่ย่อท้อ หัวใจเต้นรัวๆ ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้ แล้วอะไรเกิดขึ้น ในขณะที่กระต่ายหลับสบาย เต่าก็คลาน คลาน และคลาน แซงหน้ากระต่ายไปแบบเงียบๆ เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมา สิ่งที่เห็นคืออะไร เต่ากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว ไม่จริงน่า เป็นไปไม่ได้ กระต่ายรีบกระโดดสุดกำลัง แต่สายไปแล้ว เต่าเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนอะไรเรา อย่าประมาทคู่ต่อสู้ อย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไป และที่สำคัญที่สุด ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น จริงไหม วลีเด็ด อย่าประมาทคู่ต่อสู้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เต่าเอ๋ย คิดหรอว่าจะชนะข้าได้ ฝันไปเถอะ ใช้ในเชิงประชดประชัน